จะปล่อยพระเครื่องไปที่ไหนดี ปล่อยพระที่ไหนได้ราคา ขายพระที่ไหนไม่โดนหลอก อยากปล่อยพระเครื่องจะต้องทำยังไง เดี๋ยวมาหาคำตอบกันนะครับ ครับ คนไทยส่วนใหญ่นะครับ แทบทุกบ้านก็จะมีพระเครื่อง อยู่ประจำบ้านนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ จังหวัดไหนของประเทศนะครับ พระเครื่องแต่ละคนนะครับที่มีอยู่ ก็จะเป็นพระอาจจะเป็นเกจิ นะครับ ในท้องที่ หรือว่าเป็นพระกรุในพื้นที่นะครับ มาในบางจังหวัดที่มีพระกรุนะครับ ซึ่งก็มีหลายจังหวัด นะครับ ในประเทศไทย เช่น สุพรรณบุรี กำแพงเพชรนะครับ ทางสารคามนะครับ หรือว่าทางใต้นะครับ ก็จะมีพระกรุนะครับอยู่ นะครับ เรียกว่าทุกภาคนะครับ ภาคเหนือก็ลำพูนเชียงใหม่ ลำปางนะครับ ก็มีกันเยอะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่มี ทุกจังหวัดเลยก็คือพระเกจินะครับ ซึ่ง นะครับ เช่น ภาคอีสานก็ หลวงปู่ดุล นะครับ หลวงปู่ชอบนะครับ สกลนครนะครับ พระอาจารย์มั่นนะครับ ทางเหนือนะครับก็ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ หรือว่าภาคกลางนะครับ ก็หลวงพ่อรวยนะครับ ทางใต้ก็หลวงปู่ทวดนะครับ เป็นต้นนะครับ ซึ่งก็จะเป็น เกจิในแต่ละพื้นที่นะครับ บางองค์ก็ เล่นหากันทั้งประเทศนะครับ บางองค์ก็เฉพาะถิ่น นะครับ เพราะฉะนั้น อย่างแรกนะครับที่เราจะต้องรู้ เกี่ยวกับพระเครื่องที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นพระเครื่อง แบบไหนนะครับ ถ้าเป็นพระเครื่องในพื้นที่นะครับ เรานิยมเฉพาะถิ่น อันนี้ก็ต้อง ปล่อยใน พื้นที่เรานะครับ อาจจะเป็นร้านร้านพระเครื่องนะครับ หรือว่า ตลาดนัดพระเครื่องนะครับ หรือว่าสนามพระนะครับ ในพื้นที่นั้นๆนะครับ อันนี้ก็จะ สามารถปล่อยพระได้นะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยนะครับไม่ว่าท่านจะปล่อยพระอะไรเนี่ยจะมีสามคำถามนะครับที่จะต้อง ตอบให้ได้ก่อนนะครับ ว่าพระท่านจะมีราคาหรือไม่นะครับ แต่อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับก็คือ พระอะไร นะครับพระอะไรเนี่ยอาจจะบอกชื่อ หลวงพ่อหรือว่าเกจิ หรือว่า พระกรุนะครับนั้นๆนะครับเช่นนะครับ พระอะไรนะครับสมเด็จวัดระฆัง นะครับ พระ กำแพงซุ้มกอนะครับพระผงสุพรรณพระหลวงปู่ทวด นะครับเป็นต้นนะครับอันนี้คือชื่อพระนะครับ พระอะไรนะครับเมื่อรู้แล้วเนี่ย คำตอบแรกนะครับรู้แล้วคำถามแรกตอบได้นะครับ คำถามที่สองแท้ไหม นะครับ คำถามนี้เนี่ยหลายคนอาจจะ ไม่มั่นใจนะครับว่าพระตัวเองแท้หรือเปล่า นะครับ นะซึ่ง ก็มีวิธีเช็คนะครับ การที่จะเช็คว่าพระนั้นแท้หรือไม่เนี่ย หนึ่งเลยเนี่ยนะครับให้ดูแหล่งที่มานะครับ ถ้าเป็นพระพื้นที่ของท่านนะครับแล้วท่านไปรับมาจาก มือเกจิองค์นั้นๆนะครับด้วยตนเองเนี่ย อันนี้เชื่อมั่นได้ระดับหนึ่งนะครับว่าแท้นะครับนะเชื่อมั่นได้ด้วยตัวเองเลยว่าแท้นะครับ นะ อย่างที่สองนะครับถ้าเป็นพระกรุนะครับแล้วก็ มีการเก็บสืบทอดกันมาเนี่ยนะครับ นะ อันนี้ต้อง เช็คแล้วล่ะครับเพราะว่า พระกรุเนี่ยนะครับมีการสร้างไว้ นานมากนะครับหลายร้อยปี เพราะฉะนั้น ท่านต้องหาคนที่มีความรู้นะครับที่ท่านเชื่อถือได้เนี่ยเช็คให้นะครับ ถ้าท่านรู้จักเซียนพระนะครับที่ มีชื่อเสียงดีนะครับเป็นคนตรงไปตรงมาท่านก็ลองเอาไป ให้เขาดูนะครับว่า พระเราแท้ไหมนะครับ เขาตอบว่ายังไงนะครับ แต่ถ้าเป็นพระ ในพิมพ์ยอดนิยมแล้วก็มีราคาสูงเนี่ยนะครับ ท่านสามารถที่จะ ไปออกใบรับรองได้นะครับเป็นต้นว่าสมาคมพระเครื่องนะครับหรือว่า เว็บไซต์นะครับหรือว่า เซียนที่รับออกใบเซอร์พระเนี่ยนะครับก็ต้องเลือกดูนะครับว่าเขา ชำนาญพระสายไหนนะครับอันนี้มีโฆษณา อยู่ตามเว็บไซต์ต่างๆแล้วนะครับก็สามารถที่จะ search ดูได้นะครับมีทั้งชื่อบุคคลมีทั้งบริษัท มีทั้งสมาคมนะครับ ต้องเลือกที่ มีชื่อเสียงดีแล้วก็เป็นที่ น่าเชื่อถือนะครับอันนี้สามารถที่จะ เช็คได้นะครับราคาก็ไม่ถือว่าสูงมากนะครับนะอาจจะ หลักร้อยนะครับ สามร้อยห้าร้อยนะครับ หรือก็ขึ้นอยู่กับแต่ละ สมาคมนะครับแต่ละบริษัทแต่ละ เจ้านะครับแต่ละเซียนแต่ละคนที่จะกำหนดนะครับอันนี้เรา ดูได้นะครับ การไปเช็คพระเนี่ยนะครับมันจะมี ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเราไปเช็คใน จุดที่เชื่อถือได้แล้วไปโดนคนที่ เขาต้องการพระแบบที่เรามีอยู่พอดีเนี่ยนะครับเขาอาจจะ ต่อรองหรือเสนอราคานะครับท่านก็ต้องตั้งราคาในใจไปด้วยนะครับว่า ถ้าเขาขอเช่าจะปล่อยไหมนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้อง เสียโอกาส ถือพระกลับไปกลับมานะครับเพราะบางครั้งเนี่ย ไปเจอปุ๊บนะครับ ตรง อย่างที่อยากได้พอดีเขาอาจจะสู้ราคานะครับท่านก็ลอง เจรจาต่อรองดูนะครับถ้าเป็นราคาที่ พอใจก็ปล่อยไปเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับแต่ถ้า ไปเช็คเพราะอยากรู้ว่าแท้ หรือเปล่าเท่านั้นนะครับก็ อันนี้แล้วแต่ท่านนะครับก็เช็คเพื่อที่จะออกใบรับรองก็ได้นะครับ นะอันนี้ก็คือ ที่ที่สามารถเช็คพระได้นะครับ อย่างที่สามนะครับแหล่งที่เช็คพระไม่ต้องเสียตังค์นะครับก็มีนะครับอาจจะเป็น กลุ่มนะครับ นะเช่น กลุ่มพระกรุนะครับพระแท้นะครับ นะกลุ่มพระกรุ นะอันนี้เล่นพระกรุพระแท้นะครับหรือว่ากลุ่มเกจิแต่ละองค์แต่ละองค์แต่ละองค์นะครับ หรือแต่ละสายนะครับพระสายอีสานสายเหนือ นะครับพระภาคกลางพระภาคใต้อันนี้เขาจะตั้งกลุ่มเป็น Facebook นะครับ ส่วนใหญ่ก็ทาง Facebook เราก็สมัครเข้าไปใน เฟซนั้นๆนะครับแล้วก็ ลองโพสต์พระเราเข้าไปดูนะครับ ถ้าเป็นพระแท้เนี่ยนะครับ แล้วก็ไป ในกลุ่มที่เชื่อถือได้นะครับไม่เล่นพรรคเล่นพวกนะครับ ท่านก็จะ พอรู้นะครับว่าพระท่านแท้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าแอดมินเขา ผ่านพระให้นะครับก็แสดงว่าพระท่านแท้นะครับ อาจจะมีคนทักมานะครับว่าปล่อยไหมราคาเท่าไหร่ ถ้าท่านจะปล่อยท่านก็ตอบเข้าไปนะครับอันนี้ก็ เป็นไปได้นะครับนะก็จะ ง่ายนะครับ นะอันนี้ก็ก็ง่ายนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย เพียงแต่ท่านถ่ายรูปหน้าหลังนะครับแล้วก็ โพสต์ไปเลยนะครับ นะ ถ้าพระ ปลอมนะครับ เขาก็จะไม่ ขึ้นรูปพระให้ท่านนะครับ อันนี้ก็ ต้องเข้าใจแหละนะครับว่า พระเราอาจจะปลอมก็ลองโพสต์ไปหลายๆกลุ่มดูนะครับเป็นการเช็คพระ ไปในตัวนะครับถ้าอยากจะปล่อยก็สามารถปล่อยได้ นะครับอันนี้คือ Facebook นะครับ นะ แต่ว่า ทั้งหมดเนี่ยนะครับท่านจะต้องตอบ ในเรื่องของคำถาม สามคำถามที่ได้ตั้งไว้พระอะไรแท้ไหมราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าหนึ่งพระอะไรท่านรู้สองแท้ไหมท่านรู้นะครับสามท่านตั้งราคาเท่าไหร่ ถ้าเป็นราคาที่ไม่สูงมากหรือราคาที่ คนต้องการเช่าเนี่ยนะครับเขามีกำลัง ที่จะเช่าได้เนี่ยเขาก็จะมีคนเช่านะครับ เพราะว่า พระแท้เนี่ยนะครับ สามารถปล่อยได้อยู่แล้วนะครับถ้าท่านเป็นคนมีความรู้ มีชื่อเสียง นะครับแล้วก็ อยู่ในวงการเนี่ยท่านก็จะปล่อยได้ราคานะครับแต่ถ้าเป็นคนที่มีความรู้ แต่ยังไม่มีชื่อเสียงนะครับแต่พระท่านสวยนะครับเมื่อเทียบกับองค์อื่นๆเนี่ย ก็สามารถที่จะลองต่อรอง กำหนดราคาเองได้นะครับส่วนจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ การ ต่อรองของ ผู้ที่จะปล่อยกับ ผู้ที่จะให้เช่านะครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของการปล่อยพระเนี่ยนะครับ จะขึ้นอยู่กับความพอใจ ของผู้เช่ากับผู้ปล่อยเป็นหลักนะครับอันนี้ก็ต้อง ดูกันนะครับ ครับทีนี้ปล่อยพระยังไงนะครับ หลายๆครั้งเนี่ยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าพระเราเก๊หรือแท้นะครับ แต่มีคนสนใจอยากได้นะครับ อาจจะให้เรารับประกันนะครับ อันนี้ต้อง พูดกันให้ชัดนะครับว่า เราปล่อยแบบประกันหรือว่า ปล่อยแบบ ไม่ประกัน นะครับ นะ ถ้าเราบอกว่าเราไม่รู้แต่คุณอยากได้นะครับเราบอกเราไม่ประกันแต่จะปล่อยราคานี้นะครับถ้าเอาก็ปล่อยให้ถ้าไม่เอาก็แล้วไปนะครับก็ต้องบอกกันให้ชัด นะครับ แต่ถ้าเราบอก เราแม่นนะครับพระเราเนี่ยนะครับชื่อพระนี้นะครับ แท้แน่นะครับเราอยากปล่อยราคานี้ แล้วเราประกันให้เขานะครับ ถ้า ไปเช็คนะครับแล้ว ไม่แท้ตามที่เราบอกกันนี้ก็ต้อง อ่า คืนกันไปนะครับนะก็ต้อง อ่ารักษาชื่อเสียงตัวเองนะครับแล้วก็ต้อง มีความตรงไปตรงมานะครับเพราะว่า พระเนี่ยนะครับ ก็เป็น ของสะสมนะครับซึ่งคนที่อยากได้เขาก็อยากได้ของแท้นะครับถ้าเขาซื้อ หรือว่าเช่าในราคาพระแท้นะครับ แล้วเราก็ปล่อยบอกว่าเป็นพระแท้เนี่ย ก็ต้อง ทำตามที่เราบอกไว้นะครับ เพราะ สำคัญที่สุดนะครับก็คือ ชื่อเสียงของเราเครดิตของเรานะครับ นะครับที่เรียกว่า ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะครับถ้าทำอะไร ก็ขอให้ตรงไปตรงมานะครับ ไม่ว่า ท่านจะทำอาชีพไหนก็ จะมีความเจริญก้าวหน้านะครับแต่ถ้า คดโกงแล้วก็คงไม่มีใครคบนะครับ ก็จะฝาก ทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ ในเรื่องของการปล่อยพระที่ไหนดีนะครับ ครับนี่ก็เป็น ข้อมูลนะครับดีๆที่ นำมาฝากทุกท่านนะครับสำหรับคำถามที่บอกว่าที่ถามว่า จะปล่อยพระเครื่องที่ไหนดีนะครับ